อัปเดตล่าสุดในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณประเทศไทยจะมีฝนตกจากทิศทางของลมฝ่ายตะวันตก เส้นทางของพายุฟงวอง วันนี้เคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ คาดว่าลมฝ่ายตะวันตกจะพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ อาจเกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก และด้านหน้าเทือกเขาของแต่ละภาค ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศ กราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิป วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตเส้นทางของพายุฟงวองวันนี้เคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ ศูนย์กลางของพายุมีความเร็ว เก้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ทวีกำลังแรงเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับหนึ่ง ศูนย์กลางของพายุมีความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณประเทศไทยในวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน จะได้รับอิทธิพลจากลมฝ่ายตะวันตก จึงทำให้เกิดฝนตกหนักบางพื้นที่ หลังจากนี้ในวันที่ สิบเอ็ด จะมีฝนลดน้อยลง มีฝนตกบางแห่งตั้งแต่วันที่ สิบสอง ไปจนถึงประมาณวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจะแผ่ลงมาปกคลุม มรสุมตะวันตกเฉียงเหนือ จะพัดลงมาปกคลุมที่อ่าวไทย ภาคใต้ ฝนจะตกที่บริเวณภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนกลาง จนถึงภาคใต้ตอนล่าง วันที่ สิบหก พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน อุณหภูมิจะลดลง เส้นไอโซบาร์มีความชันมากขึ้นจะทำให้อากาศหนาวเย็นลง โดยตัวชี้วัดคือไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบแปด ถึง หนึ่งพันยี่สิบ ที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ระหว่างวันที่ สิบหก เป็นต้นไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน อากาศจะเย็นลง จับตาหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนตัวจากทะเลจีนใต้ เข้าสู่บริเวณภาคใต้ โดยผ่านอ่าวไทยและภาคใต้ตอนกลาง ฝนจะตกหนักถึงหนักมาก หลังจากนั้นหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนผ่านบริเวณจังหวัดชุมพร ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ สภาพอากาศของแต่ละภาคในวันนี้ยังมีโอกาสเกิดฝนขึ้นได้จากลมฝ่ายตะวันตก ที่ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา และตาก อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บนยอดดอยอากาศเย็นจนถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบหก องศาเซลเซียส ทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่และส่วนมากจะตกในจังหวัดเลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ และนครราชสีมา เป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันตกใกล้กับด้านหน้าเทือกเขา อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส บนยอดภูอากาศเย็นจนถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าปกคลุมด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ ได้แก่นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี และระยอง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ได้แก่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ ได้แก่จังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเหลือฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณประเทศไทยตอนบนได้แก่ภาคเหนือ ตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบสาม พฤศจิกายนยังมีฝนประมาณร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม เหลือฝนประมาณร้อยละสิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ภาคกลางภาคตะวันออกเหลือฝนประมาณร้อยละสิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันระยะนี้ยังมีฝนตกหนัก เนื่องจากพายุฟงวองเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ ทำให้ลมฝ่ายตะวันตกพัดเข้าสู่พายุ ช่วงประมาณวันที่ สิบถึงสิบสาม มีฝนประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตั้งแต่ สิบสี่ พฤศจิกายนจนถึง สิบห้า ฝนเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ค่ะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลตั้งแต่วันที่ สิบ ไปจนถึง สิบสาม พฤศจิกายนเหลือฝนประมาณร้อยละสิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ อัปเดตทิศทางของลมระดับฐานเมฆสูงจากภาคพื้นดิน เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร บริเวณภาคเหนือมีลมใต้พัดเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือจนถึงเชียงราย ตั้งแต่จังหวัดพิจิตร พิษณุโลก อุตรดิตถ์ สุโขทัย แพร่ น่าน จะได้รับอิทธิพลจากลมใต้ ทำให้ช่วงนี้มีอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวเนื่องจากมวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อนเท่านั้นที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทย ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มมีลมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นลมหนาวพัดลงมาปกคลุม ประกอบกับมีลมที่พัดผ่านบริเวณทะเลจีนใต้ปกคลุมด้วย จึงทำให้มีอากาศร้อนชื้น ในระยะนี้อุณหภูมิยังอยู่ในเกณฑ์อากาศค่อนข้างร้อน ทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกอุณหภูมิจะสูงขึ้นในระยะนี้ค่ะภาคใต้มีลมฝ่ายตะวันตกพัดจากฝั่งตะวันตกของทะเลอันดามันเข้าสู่ภาคใต้เพื่อไปเลี้ยงพายุไต้ฝุ่นฟงวอง ในวันนี้บริเวณภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันจะมีฝนเพิ่มมากกว่าภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ส่วนวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พายุเริ่มเคลื่อนห่างออกจากทะเลจีนใต้ ทิศทางของลมจะเริ่มกลับมาเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนลมฝ่ายตะวันตกพัดลงมาปกคลุมที่ภาคใต้โดยผ่านบริเวณทะเลอันดามันลงมาปกคลุม จะทำให้เกิดฝนบริเวณภาคใต้ในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ อัปเดตปริมาณฝนในช่วงเช้ายังมีโอกาสเกิดฝนโปรยบริเวณภาคเหนือ เนื่องจากมีทิศทางของลมแปรปรวน มีลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันตกพัดสอบเข้ามา รวมทั้งมีลมใต้ด้วย บริเวณด้านหน้าเทือกเขาจังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอเมือง อำเภอปาย อำเภอขุนยวม แม่เสรียง และสบเมย จังหวัดเชียงราย อำเภอพญาเม็งราย ขุนตาล อำเภอเทิง อำเภอพาน อำเภอป่าแดด อำเภอเมืองเชียงราย จะมีฝนเล็กน้อย จังหวัดพะเยา มีฝนเล็กน้อยบางเบา แม่ใจ อำเภอจุน อำเภอเมือง อำเภอดอกคำใต้ อำเภอปงและเชียงม่วน จังหวัดลำปางมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภองาว อำเภอแม่เมาะ แม่ทะ จังหวัดแพร่มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่อำเภอลอง อำเภอเด่นชัย อำเภอวังชิ้นในช่วงเช้า ส่วนจังหวัดสุโขทัยมีฝนตกหนักที่ศรีสัชนาลัย ทุ่งเสลี่ยม ส่วนอำเภออื่นๆเป็นฝนเล็กน้อย จังหวัดพิษณุโลก มีฝนเล็กน้อยฝั่งตะวันตก ได้แก่อำเภอบางระกำ อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์มีฝนตกหนักช่วงเช้าที่ท่าปลาน้ำปาด อำเภอเมืองอุตรดิตถ์และทองแสนขันค่ะ ภาคเหนือตอนล่างในจังหวัดพิจิตรช่วงเช้ามีฝนโปรยที่อำเภอเมืองพิจิตร ตะพานหิน โพประทับช้าง บึงนาราง โพทะเล ทับเคราะห์ วังทรายพูน สากเหล็ก และดงเจริญค่ะส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ช่วงเช้าจะมีฝนที่วังโป่งชนแดน เป็นฝนตกหนักบางแห่งได้ ส่วนที่อำเภอเมืองหนองไผ่บึงสามพันวิเชียรบุรีและศรีเทพ เป็นฝนเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ช่วง หกนาฬิกาปริมาณฝนยังคงตกที่วังโป่งและอำเภอชนแดน เข้าสู่เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาในจังหวัดลำปางจะมีฝนตกหนักที่อำเภองาว อำเภอแม่เมาะ แม่ทะ ส่วนจังหวัดแพร่ฝนตกหนักพื้นที่สีแดงได้แก่อำเภอวังชิ้น อำเภอลอง อำเภอเด่นชัย และอำเภอเมืองแพร่ อุตรดิตถ์มีฝนเล็กน้อยที่ท่าปลาน้ำปาด อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ อำเภอทองแสนขัน สุโขทัยช่วง เจ็ดนาฬิกาจะมีฝนที่ศรีสัชนาลัยและทุ่งเสลี่ยม เข้าสู่ช่วงประมาณ เก้านาฬิกาจะมีฝนตกหนักที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ปางมะผ้า อำเภอปาย อำเภอเมือง ขุนยวม แม่ลาน้อย แม่เสรียง ตกหนักมากที่สุดจะอยู่ที่อำเภอสบเมย จังหวัดตาก ช่วงเช้าปริมาณฝนค่อนข้างน้อย เข้าสู่ช่วงบ่าย จังหวัดตากจะมีฝนได้ที่อำเภอแม่สอดพบพระอุ้มผางเป็นฝนเล็กน้อย ส่วนที่อำเภอสามเงาบ้านตาก อำเภอเมืองตากจะมีฝนตกหนัก ช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอดอยเต่าจะมีฝนเล็กน้อย อำเภอลี้จังหวัดลำพูนมีฝนเล็กน้อย ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ และจังหวัดเชียงใหม่ตอนบน อำเภอชัยปราการจะมีฝนตกหนักบางแห่ง จังหวัดเชียงราย อำเภอแม่สวย แม่ลาว และเวียงป่าเป้า เป็นฝนเล็กน้อยค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเช้าอาจมีฝนโปรยเกิดขึ้นในจังหวัดชัยภูมิ อำเภอเมืองชัยภูมิ บ้านเข้า บำเหน็จนรงค์ คอนสวรรค์ ภักดีชุมพล ส่วนอำเภออื่นๆ เริ่มมีฝนลดน้อยลง ช่วงสายไปจนถึงช่วงบ่าย ปริมาณฝนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มลดลง ประมาณ สิบห้านาฬิกาจะมีฝนตกหนัก ที่อำเภอภูผาม่านชุมแพสีชมพู จังหวัดขอนแก่น นครราชสีมา ชัยภูมิจะมีฝนเล็กน้อย ที่ชัยภูมิจะมีฝนเกิดขึ้นที่บ้านแท่นภูเขียว คอนสวรรค์ อำเภอเมือง ชัยภูมิ เกษตรสมบูรณ์ ตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่นครราชสีมาอาจมีฝนโปรยเกิดขึ้นที่คอนบุรีเสริงสาง วังน้ำเขียว สีคิ้ว ปากช่อง จังหวัดบุรีรัมย์มีฝนโปรยที่นางรองโนนดินแดง สิบแปดนาฬิกาปริมาณฝนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเริ่มลดน้อยลง แต่อากาศยังคงค่อนข้างอบอุ่น เนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนเท่านั้นที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และลมพัดอ่อนในวันที่ สิบ ไปจนถึงเช้าวันที่ สิบเอ็ด ค่ะ บริเวณภาคกลางเช้าวันนี้จะมีฝนเกิดขึ้นในช่วงประมาณ ห้านาฬิกาที่จังหวัดนครสวรรค์ อำเภอหนองบัว ไผ่สาลี ตากฟ้า โกรกพระ พยุหคีรี ท่าตะโก อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานีได้แก่สว่างอารมณ์ทับทัน หนองฉาง อำเภอเมือง หนองขายาง จังหวัดชัยนาทมีฝนที่วัดสิงห์มโนรม อำเภอเมืองชัยนาท หันคา เนินขาม สรรคบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี หนองหญ้าไซ เดิมบางนางบวช จะมีฝนได้เล็กน้อยในช่วงเช้าค่ะ หลังจากนั้นในช่วงสายเป็นต้นไปความชื้นค่อนข้างน้อย ปริมาณฝนจะลดลง เข้าสู่ช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกาด้านหน้าเทือกเขามีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยที่แม่เปิล แม่วงชุมตาบง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลานสัก ห้วยคด บ้านไร่ กาญจนบุรี สังขบุรี ทองผาภูมิ ไซโยก ศรีสวัสดิ์ หนองปรือ ห้วยกระเจ้า พนมทวน อำเภอเมืองกาญจนบุรี ราชบุรีจะมีที่สวนผึ้ง บ้านคา เป็นฝนตกหนักบางแห่งค่ะ เข้าสู่เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาปริมาณฝนจะเป็นฝนปรอยเกิดขึ้นในจังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม หลังจากนั้นในช่วง สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปปริมาณฝนจะเริ่มลดน้อยลงท้องฟ้าจะโปร่งค่ะ ภาคตะวันออกช่วงเช้าจะมีความชื้นปกคลุมใกล้กับแนวชายฝั่งส่วนช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นจะมีฝนปรอยในจังหวัดฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา บางน้ำเปรี้ยว อำเภอเมือง บางคล้า ปราจีนบุรี ศรีมหาโพธิ์ ศรีมโหสถ เป็นฝนปรอย ส่วนสระแก้ว อำเภอเมือง วัฒนานคร คลองหาด เขาฉกรรจ์ วังน้ำเย็น จังหวัดจันทบุรี อำเภอสอยดาว โป่งน้ำร้อน แก่งหางแมว ระยองจะมีฝนเล็กน้อยที่ปลวกแดง บ้านค่าย บ้านฉาง นิคมพัฒนา วังจันทร์ ส่วนจังหวัดตราดนั้นมีฝนค่อนข้างน้อยค่ะเข้าสู่ช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาบริเวณภาคตะวันออกมีโอกาสเกิดฝนที่จังหวัดสระแก้ว เขาฉกรรจ์ คลองหาด วังน้ำเย็น วังสมบูรณ์ จังหวัดจันทบุรี อำเภอสอยดาว อำเภอโป่งน้ำร้อน หลังจากนั้นในช่วงหนึ่งนาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด ปริมาณฝนภาคตะวันออกจะลดลง บริเวณภาคใต้ ช่วงเช้ายังไม่ปรากฏกลุ่มฝนเป็นอากาศจมตัวเป็นอากาศแห้งหลังจากนั้นช่วงบ่ายลมฝ่ายตะวันตกจะเริ่มพัดแรงเข้าสู่พายุไต้ฝุ่นฟงวอง พายุเปิดตาในวันที่ สิบ วันนี้ค่ะ มีกำลังแรงมากอยู่ในบริเวณทะเลจีนใต้ ทำให้เหนี่ยวนำเอาความหนาวเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมที่ทะเลจีนใต้ พายุจึงไม่เคลื่อนมายังบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางค่ะ ภาคใต้จะมีฝนเกิดขึ้นในช่วง สิบห้านาฬิกาในจังหวัดเพชรบุรี หนองหญ้าปล้องแก่งกระจาน อำเภอท่ายาง อำเภอชะอำ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีฝนปรอยหัวหินปราณบุรี สามร้อยยอด กุยบุรี อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพร มีฝนได้เพียงเล็กน้อย จังหวัดระนอง ท้องฟ้าครึ้ม จังหวัดสุราษฎร์ธานีจะมีฝนที่ท่าชนะ ชัยยาวิภาวดี บ้านตาขุน พุนพิน คีรีรัตน์นิคม อำเภอเมือง สุราษฎร์ธานี ส่วนกาญจนดิษฐ์มีฝนปรอย อำเภอพนมเคียนซาพระแสงเวียงสะ จะมีฝนตกหนักบางแห่ง จังหวัดนครศรีธรรมราชช่วง สิบห้านาฬิกาจะมีฝนที่พิปูนนพิตำ ท่าสารา ตอนล่างได้แก่ จุฬาภรณ์ร่อนพิบูล เชียรใหญ่ หัวไซ และปากพนัง ฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนักได้แก่อำเภอทุ่งใหญ่ ส่วนอำเภอฉวาง ถ้ำพนรามีฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดกระบี่ สิบห้านาฬิกาจะมีฝนตกเกิดขึ้นที่อำเภอเขาพนม จังหวัดพังงา อำเภอทับปุดจะมีฝนตกหนัก สิบห้านาฬิกาภาคใต้ตอนล่าง จังหวัดสงขลา พัทลุง สตูล ยะลา ปัตตานี นราธิวาส มีฝนปล่อยเข้าปกคลุม และมีฝนตกหนักที่จังหวัดยะลา อำเภอเมือง อำเภอรามัน ยะหา ส่วนนราธิวาส บาเจาะยี่งอ ปัตตานีจะมีฝนตกที่ยะรัง แม่ลาน มายอ ห่างจากฝั่งจะมีฝนตกหนักในจังหวัดปัตตานี ช่วงบ่ายไปจนถึงประมาณ สิบแปดนาฬิกาฝนจะตกที่ภาคใต้หลังจากนั้นในช่วงค่ำคืนปริมาณฝนจะลดลง ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไปมีแนวโน้มว่าปริมาณฝนจะลดลงทุกภาคทั่วไทยมวลอากาศเย็นจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมและพายุห่างจากทะเลจีนใต้ค่อนข้างมากความชื้นจะลดน้อยลง ลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มพัดแรงบริเวณภาคใต้จะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้าปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ช่วงวันที่ สิบเอ็ด ไปจนถึง สิบห้า ฝนยังน้อยเข้าสู่วันที่ สิบหก ปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้นส่วนวันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่านขอให้พี่น้องภาคใต้เตรียมรับมือชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าววันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ